Mà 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 Bạn sao không canh chứ Có việc có bia Có bia sao mì nào Nào có lời kinh phí đẹp มืัอนีฮ้ฮะบัลลวหนาวถกเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่นาวแห้งกว่านี่เข่าเด้อเข่าเด้อด but hang sao nó cắn con sau đó Bắn sao, bắn sao Bên người quá không quyết định của em phá nhiều sân trong tranh đông ่ายเด้อบ้านได้เจ้าคนน้วอี่บ่นน้วหลายบ้านนี่แต่แห้งน้กว่านี้มันนี่ใกล้ๆกแน่นหน่อย ฝากกุไลกุแซ่เดี๋ยวด้วฝากกุไลกุซ่ให้ลุงซีเดี๋ยวด้ว่กุไลให้กำลังใจกุแซ่กบช่วยให้นีหลายคนมาเห็นทำผู้ได้่ทนันไอ้กุติตาลสงซีกดติตาแม่ เปียกกับเปียกจางๆเนี่ยพี่น้องเอาเปียกในบริโภต้มยากเลยคุณเอาข้าวเจ้ามาแล้วก็ต้มน้ำแกงใส่เปียกจางๆอุ้งศีกินเต็มกินเสร็จหมด้กินจางแกโตเลยกับพญากับหลายได้ ไตเดอร์ใสแว่เขามาเยี่ยมยามลุงซีลุงซีกระไ่สดอยู่กับมือวันนี้กระไ่วานนี้กระไ่งานโชคผลสงจงสการอยู่ในเฮือนนี่แหละตนาตนาเฮือน

ก็ได้หกลอยปลายเจ้าผู้หนึ่งและที่เพิ่มผู้ทิดตามไม่สอยปีนี้เมื่อปีที่ได้บ่อผ่านพอได้มีโอกาสสั่งได้เพุ้่นวีดีโอลุงซีกับแบบนี้และบันแบบบ้านๆพี่น้องเลยบริเวณไทยหั่นไทยนี้ Tai o oh, kim khảo. Tai o. Buy hand, money, nơi nung rượu bơi tang kem vậy nèi đâu. Qua tang yong kuo hào nèi, yu tang kuo hào nèi. Mười hết, bơi ngon ghét tuya. Tu จกักะเห็นแต้อีกยักปีนะไปนยากกับคุคกคามสุขภาพกับแก่โตหลงผิดไปเพราะมันม่วนมีความทุกคือได้ปีหนอ่อ có lẽ hãy luôn này đứa lại con không hiểu bạn sẽ cho con nào tôi nào lại làm mình dưới này cũng khỉ okay, lao hào y đu tìm เยยป่าเยีะข้อเด็สองปีเลยหอ่งวันที่สิเดือนหนึ่งกับท2องใจเด้อจเขามาไนหลับ้า้บ่งด้นเลยกอบใจร้ายออกไปก็ได้ แต่ก็จะออกกับผาไร่ยปรแต่เอิอบู่อื่นมากบุ่งแน่แดดแห้งนี่แดดแห้งแต่เท่าว้านนี่ก็เอ่โมงยังหนังอยู่ที่โมงยังหนังเนยค่เนในงา ม,ม,มีเปลือนเพลิงมันมัวในครั้งตื่นก็ช่วยน้ำหนาวลุกพได่ามัาม้ยเ เปิด <c oughs> มงเอา,เา,อา,อเาแต่บนน้อง,องเ,องเ,เจ้าลูกก็ได้ ออกมาแล้วก็ปาคนไนล่ก็แซ่ก็ติดตามไม่รู้แม่ก็ปิ้งก็ลังใจให้คนเถ่าเท่าคนแก่แก่ไปทชิปบันบ้านนี่แหละกินเข่ากินน้ำไปแน่แน่แล้ว

เบิ่งต้นมะม่วงลงอีซินกำลังเป็นดอกมะม่วงตะลอ กดกอยู่ได้ปีนี้กระด็นมือสองต้นมนมือน้ำหมากน้อยน้ำน้ำดอกไม้ ใายมากเลเด้อผ <ım> ู้ใดอยากตับตยุนายไม่อยากตับายเลยยาภาพเป็นกำลังใจให้ลูกเลยสำคัญชิ้นก็หลายแไใส่ชิ้นชิ้นมูชิ้นจดๆบุมนมัน ได้จากคนเด้อโติตามหน่อเนาะคานกคตหนเนี้ยลูกลานๆเน้ยกติตามมาลูนี่กจเด้อดกไลห่หาได้หาไล่ะ มุ้งก็หาไปในนี่แล้วหาผู้ที่ตามมาได้รวดเร็ว มวลยุบอกเพ่งออกกับบรรยากาศอากาศเย็นๆนีน่เด้อเขามาเลยแกโตมาเลยก หลายอันกัดขาดขาดขึ้นๆเด้พี่น้องความแข็งแอ่งกัดขาดขาดขึ้นๆสามเมื่อดีสีมือเจ็บชีวิตการเป็นอยู่กัดขาดขาดขึ้นๆรังกินกันอย่างกัดขาดขึ้นๆทุกอย่าง เขาเลือกอาหารเลือกอาหารอะไรเลือกอาหารในมันบก<ค>บ<อ>กบกพิษไง,ง,งกินน้ำตาลหลายคนลูกเต่า,ามไม่ได้เขาต้องในเหตุไ<ม>หนพิเศษก <c oughs> าราใส่กันจ่ายกบสูงเงินคำกับหน่อย น้ำแบบเฮ้ยเงินมันนานจ้ะเงินถ่อเงินแก่ก็ได้เดือนหนึ่งสามล้าน กำล่างก็ประมาณสี่ห4พันบาทนี่นแยนะบต่ยังใครแต่ว่ามีเงินบำนาญเงินเถาเรื่งคำหาไว้สิพี่ปจ่ายหมดลแล้วแบ่งป,นปันลูกเต้าเนี่ย ใล้บุมีก็บแบ่งให้คุณผู้นี่งก็กินของเขาแนะล้วมันหลุดนี่เก่านักปู่อยู่นักปู่อยู่น้ำแต่กูยูอ่องเพื่อนกะจวยอยู่จวยร้ายแล้ว ก็ได้ขมันหลังบริษันกูไล่กแแ่ให้ลูกคุแก่คนดตามมคุแก่คนไหนเด้อยุงคุแก่อ๋อขอบใจหลายเมื่อหนาเขามาบงมากนุไล่กะแก่ให้ลูกดีนะจะบาดแห่ Na, đảng đảng đây rút telescope của hàm ăn kabulai đó không có tàm hàm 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 ร้อยหกสิบคนผู้ที่ตามบ่ได,ดออได้มดาหาบดิวารในมีตะไล่ถ่ายไลย่การเคลื่อนทบอ,อันนี้ว่าในพู้เจ้าน้งพีน้ำหอมน้ำล,าำลา้านใครแล้ หูติ่ตามาหาบ้านไม่รับกี่ไรเท่าไรโคตไหนเลิกภูติจ้าไหนเลิกก็ได้เดดดดดดดข้ามานำหลังนั่นกับคนเดียวแดดก,ก็ะสองตาก็เรียบเราเห็นเกานกินข้าวเสีย I don't know of the...

แค่อคส,แส,สองนาทีทิ้งเขาเปลี่ยนง่นนายคอยกระหมักที่งเขาเปลี่ยน chắc, chắc là buồn, chắc rồi, chắc rồi. Có việc của tôn, cả... này, à từ xin từ bây giờ Người còn to như Bây giờ hay mấy cơ đồ lại ở từ Trên đây từ xỉn Bây chắc, bây giờ Xin cơ xỉn cho sốt

ប្ជាម្រោល្រោ់សូវាស់សាសាជ្រោល្រោ់សូវីទីការន្នឹងបានបីំសុច្រោនៅក្ ứng cầu nó có thể diễn ra đấy bạn เกาเมืองเข่งไปดิกับเจ้นไลเดอร์ที่เขามาไปมาชมนี่ะแดดก่อนมัดเพลงเลย หาพบกันใหม่มื่อหน้าเด้อมกกือนี้เอาสำนีสซะก่อนบายบายขอบใจหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้กอนอะไรกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กอนกดสิออกจากกันไปมื่อหน้าพบกันใหม่เด้อขอบใจหลายๆบายบาย